หนึ่งวันเต็มๆที่เด็กชั้นม สี่ และม ห้า กลุ่มนี้ช่วยกันขนไม้ใช้สอยที่ได้จากสวนของชุมชนประมาณสองตันเข้าไปวางเรียงไว้ในเตาเผาถ่านอีวาเตะหลังจากนั้นก็ช่วยกันนำดินทรายมาผสมให้เข้ากันก่ออิฐแดงสองชั้นบวกด้วยดินที่ผสมปิดหน้าเตาให้สนิทโดยมีผู้ช่วยครูประจำฐานเรียนรู้โรงถ่านคอยแนะนำช่วยเหลือ เมื่อฟืนหน้าเตาถูกจุดขึ้นเพื่อให้ลมร้อนจากภายนอกผ่านช่องเล็กๆเข้าไปไล่ความชื้นจากเนื้อไม้ อุณหภูมิในเตาจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นช่วงที่เด็กๆต้องผลัดเวรคอยเติมฟืนทั้งกลางวันกลางคืน พร้อมๆกับวัดอุณหภูมิสามจุด ด้านบนเตา ด้านล่าง และปล่องควัน บันทึกไว้ทุกชั่วโมง จนกว่าอุณหภูมิจะขึ้นสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งอาจจะใช้เวลา สองถึงสี่ วัน
เราต้องเขียนรายงานออกมาได้นะเรื่องการเผาถ่านสรุปรายงานผลอุณหภูมิช่วงนี้เวลาเท่านี้อุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่คำนวณดูค่าเฉลี่ยว่าอุณหภูมิขึ้นลงขนาดไหน อากาศในเชื้อเพลิงที่ต้องใช้ในการจุดเท่าไหร่
นี่คือการเรียนวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนสัมมาสิกขาศรีษะอโศกที่บูรณาการการเรียนรู้ด้านวิชาการโดยต่อยอดจากฐานชีวิตของชุมชน
พอไม้มันเก็บสะสมความร้อนได้ถึงจุดของมันแล้วมันจะลุกติดของมันเองครับ ช่วงนี้นะครับที่เราจะเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ
มันจะมีท่อท่อหล่อเย็นค่ะ ให้มันเกิดการควบแน่น
ซึ่งจะมีสารอาหารที่เกี่ยวกับเซลลูโลสเฮมิเซลลูโลสแล้วก็ลิกนินอะไรพวกนี้ซึ่งอยู่ในเนื้อไม้
เราจะได้ทั้งเคมีแล้วก็ชีวะอย่างเงี้ยค่ะว่า ในต้นไม้นี่มันมีอะไรประกอบด้วยอะไร
นอกจากได้ถ่านไม้คุณภาพดีกว่าหนึ่งตัน ในการเปิดเตาแต่ละครั้งยังได้น้ำส้มควันไม้หลายร้อยกิโลกรัมที่อุดมไปด้วยฮอร์โมนและสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตและเพิ่มผลผลิตให้กับพืช ทั้งยังช่วยไล่แมลงศัตรูพืชซึ่งมีคุณค่ามหาศาลต่อการทำกสิกรรมไร้สารพิษป้อนกลับสู่ชุมชน
ทดลองว่าเราใส่น้ำส้มไม้เข้าไปกับอีกอย่างคืออ่าลดแค่น้ำปกติ
มันเห็นเห็นความแตกต่าง ระหว่างฉีดกับไม่ฉีดไง
การจัดการศึกษาของที่นี่จึงเป็นเนื้อเดียวกับวิถีชีวิต มุ่งพัฒนาศักยภาพให้เด็กคิดเป็นทำเป็น เกิดฉันทะที่จะทำจนเชี่ยวชาญ สามารถนำมาพัฒนาทดลอง ปรับปรุงใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไม่สิ้นสุด เพื่อสร้างชุมชนที่สงบสุขบนฐานของศีลธรรม และสามารถพึ่งพาภูมิปัญญาของตนเองได้
ใจเราชอบเรารักเราก็จะพยายามศึกษาความรู้ที่เราอยากจะรู้แล้วก็เราปฏิบัติจริงจะเกิดผลจริง